สี่ราศีการเงินพลิกฟื้นคล่องตัวเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน มีโอกาสเรื่องของรายได้ที่ไม่คาดฝัน โชคลาภ การเสี่ยงโชค และรวมไปถึงรายได้ประจำ มันจะมาจากที่เราไม่คิดว่าเขาจะมา การค้าขายหรือทำสัญญากับเรา ติดต่อซื้อของกับเรา หรือเงินก้อนโตที่เราจะทยอยได้มา ราศีตุลอะไรที่เป็นเคราะห์ เป็นทุกข์ หรือปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน หรือเรื่องอื่น ในเดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยน จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม มีโอกาสเรื่องของรายได้ใหม่ๆ เรื่องของการเงินที่ดีขึ้น มีสินค้าใหม่ๆ หรือการจับมือร่วมหุ้น ทำอะไรต่างๆที่ดีขึ้น เดือนนี้สบายใจเรื่องของการเงินได้ แต่เรื่องของรายจ่ายที่จะตามเข้ามา ก็ต้องระวัง โดยเฉพาะเรื่องภายในครอบครัว ต่อเติมบ้าน ทำที่อยู่อาศัย หรือรายจ่ายที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวบุตรหลานบริวาร หรือเรื่องเสียเงินที่ยังไงก็ต้องเสีย แต่ฝั่งรายได้จะทำให้ราศีกรกฎมีความมั่งคั่งและมีจังหวะการเงินที่ดีขึ้น ราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม มีความต่อเนื่องในเรื่องของการเงิน คุณจะมีโอกาสในเรื่องที่เคยต่อรองกันไว้ หรือใครที่กำลังรออะไรบางอย่าง เดือนนี้ก็จะมีช่องทาง มีโอกาสในเชิงของรายได้ต่างๆ ก็จะทำให้ราศีเมษเป็นราศีที่พ้นเคราะห์ในเรื่องของการเงิน อย่าลืมว่าเดือนตุลาคมมีดวงดาวเปลี่ยนเยอะ ราศีเมษจะเป็นราศีหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ แต่เป็นผลในทางที่ดี แต่ย้ำนิดเดียวว่าพายุเพิ่งออกจากดวง ก็จะมีฝนตกปล่อยๆบ้าง แต่หลังจากนั้นท้องฟ้าที่แจ่มใสรอคุณอยู่ รวมถึงการทำงานที่มีจังหวะเรื่องการทำงานที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ปัญหาหรืออุปสรรคจะลดน้อยลง และเป็นราศีที่มีผู้ใหญ่เป็นตัวช่วยให้ได้ดีราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม รายรับรายได้เข้ามา มีโอกาสเพิ่มพูนเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ฝั่งรายจ่ายก็ไม่ได้น้อยลง หาได้เยอะแต่ก็เสียเงินเสียทองไปด้วย ต้องวางแผนในเรื่องของการหมุนเงินให้ดี ถ้าเป็นเงินในเรื่องของการค้าขาย ยอดขายทะลุเป้า จะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีให้กับตัวคุณ หรือใครที่รอลุ้นโชคลาภ ชอบลงทุนอะไรที่เสี่ยง ช่วงนี้มีโอกาสได้ลุ้นได้เงิน ได้โชคเอาเงินมาหมุนมาใช้ในการลงทุน